สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลามากินข้าวกับน้ำตกหมูแล้วเนาะ ที่เฮาเฮ็ดไว้มื้อเช้านี้ มากินข้าวกับน้ำตกหมูนะคะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย จานบักใหญ่ สวดจานเลย เบิ่งผักข่อยด้วย เบิ่งผักข่อยด้วย ผักใบบัวบกอยู่หลังบ้านแหมค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นผักหนอก ผักหนอก มีผักซิ่งสุยฉาย บ่รู้ว่าเว้าถูกบ่เนาะภาษาจีน แล้วก็แปะตำปึง ผักที่อยู่หลังบ้านนะคะ เนี่ย เก็บมากินกับลาบ มากินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บค่ะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ นี่ เฮามากินกันเนาะมื้อนี้เนาะ กินผู้เดียวแคนๆเลยมื้อนี้ คุณสามีบ่อยู่ ฟ้าวมาลักกินก่อน คุณสามีไปเฮ็ดธุระอยู่ยังบ่มา เฮามาลักกินก่อนลาวโลดเนาะ เฮามาเริ่มกินกันเลยเนาะ เบิ่งกองข้าวข่อยด้วยล่ะค่ะ เบิ่งกองข้าวข่อยเด้อ กองบักใหญ่มื้อนี้กองข้าวกองบักใหญ่ กินแซ่บๆมื้อนี้ ข้าวคำบักใหญ่คุยใส่โลด นี่ ปั้นคำบักใหญ่ไปเลย อืม อย่าเพิ่งมาขี้เดียดสีเล็บดิฉันเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ได้ไปเปลี่ยน มันบ่ครบหนึ่งเดือนเทื่อ ต้องไปเฮ็ดเดือนละเทื่อค่ะ กินกับหยังดี กินกับลาบ ใบอันนี้แหม อืม ห่อกินกับใบนี่แหม อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บค่ะแซ่บ อืม คำบักใหญ่โลดเนาะ อืม แม่นไผอยากมากินนำข้อยเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าวมาเด้อมาเด้อ อืม ผักเชียงสุยสายกินกับลาบแซ่บแซ่บค่ะ ผักอันนี้ก็ใบบักใหญ่ หยุมอันนี้แม่ง อืม แบะตำปึงอะใบมันกรอบกรอบค่ะ ใบกรอบแบบ เอาอีกจากโง่นี่ไงก่อน ข้าวเหนียวปั้นนะข้าวเหนียวปั้นนะเด้อค่ะเด้อ ค่อยจะรู้ว่าเป็นลูกข้าวเหนียวที่แท้จริง อืม ผักใบบัวบกหรือผักนอกนานี่เพิ่นบ่งามค่ะ เพราะว่ามันหนาวจัด เพิ่นเลยเป็นใบน้อยๆ แต่ก่อนกินบ่ได้ว่าขมหลายหืนหลาย เดี๋ยวนี้ รสชาติธรรมดาแล้วค่ะ สงสัยเฒ่าแล้ว อืม กินข้าวกับหมูน้ำตก เข้ากันแท้ ข้าวเหนียวเนาะ อืม กินเบิดก่อนคุณสามีซะบ่ น้ำมาฮ้อนหลายอ่ะ อืม ผักคำใหญ่ๆเนาะ คลิปนี้เฮาก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดหมูน้ำตกคือพี่แดนนี่มื้อนี้ ก็ตามสูตร มีข้าวคั่วหัวหอมพริกป่นใส่จักหน่อยโอ้ยแซ่บน้ำตกหมู น้ำตกเนื้อค่ะ สิใส่ อีหยังแหน่ก็ได้ แนวใดมันสิแซ่บใส่ลงไปโลดเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แดนนี่นะเด้อค่ะเด้อ รายการพากินพาเที่ยวไลฟ์สไตล์ คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ